สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแข่งสร้าง
แข่งสร้าง
ฟาร์ม
แข่งสร้าง EP 1จะเป็นวันนี้จะเป็นการแข่งสร้างฟาร์มนะคะ
ใช่แล้ว
แป๊บเปลี่ยนชื่อก่อน
นี่ อันนี้คือสุ่ม ปลูกสัตว์ แล้วก็ช่องอะไรนะ
งั้นเราจะสุ่มก่อนเลย ซึ่งสัตว์เนี่ยจะสุ่ม เดี๋ยวนะ ปลูกเนี่ยได้คนละ 2 อย่าง แล้วก็สัตว์ได้คนละ 3 ตัว
อยากได้แมวจังเลยอ่ะ
ได้คนละ 3 ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งสามารถเสกได้ แต่ได้แค่ไม่อีกสัตว์อีกหนึ่งชนิดเสกได้ แต่ไม่เกิน
คือ
4 ตัวนะ
ไม่เกิน
สัตว์หนึ่งชนิดไม่เกิน 4 ตัว
โอเค
งั้นมาเริ่มกันเลย งั้นเดี๋ยวเราขออันนี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวเลือกล็อกก่อนค่ะ เลือกล็อกก่อน เราได้ล็อกที่ 1
ยังไงผมก็ได้ล็อกที่ 2 อยู่แล้วอ่ะ
สัตว์อุ้ยได้หมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอก
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอ้า
เอาใหม่
อย่างวะ
เราต้องเอาเป็น 1 ตัวใส่ในนี้
อยากได้แมว
สัตว์จะให้เธอสุ่มก่อนเลย
คุณไข่ดาวผมคิดว่า เอ้ย 63 63 เอ้าอย่างนี้เอ้าโอเค
แล้วก็คอยเห็นอยู่นะ
แป๊บนึงนะ
สุ่มสัตว์กันใหม่ เดี๋ยวให้ต้นข้าวเนี่ยสุ่มกันเลย
แป๊บนึงผมขอเอาออกกันโอเค มาสุ่มสัตว์กันเลยเนาะ
ผลไม้ด้วย
รู้สึกว่าแครอทกับบลูเบอร์รี่มัน
บลูเบอร์รี่คืออะไรอ่ะ
ก็สีม่วงๆอันนั้นไง
เบอร์รี่
นั่นแหละ เบอร์รี่หวาน
โอเคมาแล้วเราจะสุ่มใหม่ต้องเข้าไปสุ่มสัตว์อะไปสุ่มเลย
สองครั้งใช่ไหม
3
หนึ่ง
เฮ้ยได้วัว
สอง
ได้ม้า
สาม
เฮ้ยแมว โอเค
อยากได้แมวจังเลยอ่ะ ไป
อีกตัวหนึ่งจะเป็นสามารถเลือกเองได้ไปเอาในนั้น
ไปเอา
เฮ้ยเราได้ แกะ ผึ้ง แล้วก็ หมูโอเค
สัตว์อีกตัวหนึ่งเลือกได้ใช่ไหม
เลิศ อ่ะ ใช่
สัตว์อีกตัวหนึ่งเลือกได้
ปลูกเราได้ปลูกอะไร
โอ้ย
บีทรูท
ขอไม่เลือกดีกว่า
เราได้ปลูกบีทรูท
เอ้ย เขาเลือก
บีทรูทกับมันฝรั่งค่ะ
หรือไม่ โอเค
เราไม่ได้ปลูกข้าวนะ
คนละสองอย่างใช่ไหม
เอางี้ไม่ต้องเลือกและสัตว์อ่ะ คนละ2อย่างค่ะ
ปลูกอ่ะ
นั่นแหละก็2อย่างไง
โอเค
ส่วนสัตว์อ่ะไม่ห้ามเลือกเพิ่ม
โอเค
โอเค งั้น
เก็บของก่อน เออ
เก็บของก่อนละกัน
แล้วโอเค
งั้นถ้า พร้อมแล้วก็
เริ่มกันเลย
15 นาทีนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
ไป โอเคมีกระท่อมด้วยใช่ปะ
ใช่ต้องสร้างกระท่อมด้วย
โอเค โอเค ทำไมชอบพูดว่าโอเคอย่างเงี้ย
เวลามีแค่15นาทีตอนนี้เหลือ14นาที30วินะคะ งั้นเราจะสร้างกระท่อมก่อน
เอาเหมือนกันเลย กระท่อมของเรามันจะใหญ่นิดนึง
กระท่อมอะไรใหญ่จัง
ประมาณนี้ ขอเร่งสปีดเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ลงในช่อง Medo Minecraft เลยนะ
เราจะไม่ดูของกัน
คือ เราเป็นคนที่สร้างไม่ค่อยเก่ง
ใช่
ก็เลยเละๆหน่อย
ใช่เราก็สร้างไม่ค่อยเก่ง สร้างไม่เก่งทุกคนนั่นแหละ <laughs> เพราะว่า อะไร
เออ อะไรวะ
เราจะดูของกันไม่ได้นะคะ
กระท่อมปลายนา บ้านสมัยก่อนเนี่ย ไม่ใช่หน้าต่างแบบเปิดปิดของเรานะ เป็นแบบเหล็ก เป็นเหล็กแบบ กั้นไว้แล้วก็มีรู มันจะคนอื่นสามารถมองทะลุมาได้ เราจะสร้างแบบนั้น โอ้โห เหมือนอยู่ในคุกมากเลย แก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มเขาได้เฟซ เอ้ย เขาได้ช่องพี่แพมแล้วนะ
ช่องพี่แพมทำไม
ช่องพี่แพมป.6 อะ
ทำไม
พี่แพมไม่เคยเล่นไมน์คราฟเพราะเล่นไม่เป็น เออ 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 อืม จะเป็น เหลือกี่นาทีนะเนี่ยคุณไข่ดาว
เหลืออีก7 นาที
7 นาที โอ้ว้าว
ที่คิดว่าตอนนี้รู้สึกว่า20 นาทีน่าจะดีกว่า
เออ ไม่น่าเอา15 นาทีเลย
อืม กระท่อมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ใช่ กระท่อมทั้งสองคนยังไม่เสร็จเลย แต่ผมขอสร้างหลังคาต่อแล้วกันนะ โอเค หลังคาสีเขียว อะไรเนี่ย บันได ไปตรงที่ บันไดไปตรงที่ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่
เฮ้ยเหลือเวลา4 นาที
ชิปแล้ว
มีสินี่
ใช่ ขอเพิ่มเวลาได้ไหมนี่ ป่าดงดิบอยู่ไหน
งั้นเราเพิ่มเวลาให้เพราะว่าเราจะไม่ทัน
ใช่ ขนาดกระท่อมตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเหรอกระท่อม กระท่อมฉันเพิ่งเสร็จ ฉันกำลังทำฟาร์ม
เดี๋ยว ข้างในไม่มีอะไรหรอก เป็นโล่งๆไว้เลยแล้วกันนะ
ไม่ต้องแต่งตกแต่งด้วยอุตส่าห์เพิ่มเวลาให้แล้วนะคะ
ได้ยินคุณไข่ดาวพูดว่าอีสัตว์ แต่ที่จริงมันเป็นคำว่าอุตส่าห์ เพิ่มเวลาเป็นกี่นาทีเนี่ย
เพิ่มเป็น20
โอเค
จาก15เป็น20
เอาแล้วเนี่ยวันนี้
อยากดูของกัน
โทษ
หันหน้าใส่กันดีกว่า
อี
ถอดเคสเหรอ
ใช่ เอ้ย ตายแล้วจัวจัว เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เออเออ เออ เออ อยากตั้งแต่ถอดเคสแล้วอะ ช่างเถอะ ทำแบบนี้ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมทำไม่ได้ เออ เออ อ่าฮะเพอปิด เพิ่งได้แค่นี้
โอเคไป
<laughs> ใช่เพิ่งได้แค่นี้เอง
มา สวัสดี
สวัสด
มาดูของฉันก่อนพ่อฉันหมายเลขหนึ่งนี่ก็จะเป็นประมาณนี้
ี โอ้ยสวย
ของเราจะเป็นประมาณนี้นะคะ
สวย สวยอ่ะสวยสวย
แล้วก็เป็นกระท่อมเล็กๆ
ว้ายโอ้ย แก้มบุ๋มสร้างเก่งกว่าอีกอ่ะ
สร้างไม่สวย
เขายังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์ใส่
ฉันสร้างไม่สวยมากนะ
ยังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์ใส่กระท่อมเลย
มันไม่เป็นไรนะ นี่ก็จะเป็นของฉันก็ประมาณนี้ต่อไปไปดูของต้นข้าวกันเลย
เพิ่งได้แค่นี้
โอ้โห กระท่อมมาเลยทำไมสูงจังเลย แล้วทางขึ้นอยู่ไหนอะ
ก็กระท่อม ก็บันไดก็ตามมา
นี่ก็จะเป็นของต้นข้าวก็จะประมาณนี้เลย
นี่ไง ขึ้น
อ๋อนี่ไง แล้วทำไมมันอยู่สูงขนาดนั้นนะ
ไม่รู้อะ
โอ้เสียงแมว อ่ะเอี่ยง
<laughs>
เจ้าก็เป็นนางสันไล่แต่เด็กแมว แมวแมว
แมวอยู่ด้านล่าง
แมวจะอยู่ใส่อ๋อนี่ไง เลี้ยงไว้ในคอกแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ ม้ากับหมูโอ้น่ารัก ก็จะเป็นของต้นข้าว แล้วของต้นข้าวกับเราแตกต่างกันไหม
แตกมากแตกต่างกันมาก
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้
เพิ่งได้แค่นี้แหละ เพราะว่าขี้เกียจมาก
งั้นถ้าทุกคนชอบของใครนะ ถ้าชอบของเราของไข่ดาว
หมายเลขหนึ่ง
ของแก้มบุ๋ม
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง แล้วถ้าชอบของต้นข้าว
หมายเลขสอง
หมายเลขสอง
คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาได้เลยนะ
ใช่แล้ว
นี่เดี๋ยวขอพารีวิวก่อน อันนี้จะเป็น นี่เลยก็จะเป็นปลูก อันนี้ปลูกบีทรูทนะ อันนี้ปลูกถั่ว ไม่ใช่มันฝรั่งชอบเรียกถั่ว
ถั่วเรียกถั่วไปเถอะ
รู้ไหมทำไมฉันถึงเลี้ยงผึ้งตรงนี้
ทำไม
ผึ้งมันจะทำให้พืชพันธุ์ของเราเจริญเติบโตไวขึ้น
โอเคโอเค
นี่อันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะ บ่อน้ำ ลงไปแล้วระวังขึ้นมาไม่ได้นะ เออมันขึ้นได้อยู่นี่หว่า
เออเราบินได้อะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นหมูกับแกะที่เราเลี้ยง
ดุมดุม
สีต่างกันมาก แต่มันก็
อ๋อช่วยด้วยผมจมน้ำ
พอได้อยู่แหละนะที่เรา ตรงนี้มันก็พอได้อยู่ ถ้าใครชอบก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะ ไปละ บ๊ายบาย
ใช่บ๊ายบาย